ครับกลับมาคว้าดาวเก้าหยิบล้านทางช่อง AHi Channel กึลักนะครับวันนี้ผม มาสองรอบในในที่จริงแล้วขึ้นดึกนิดหนึ่งนะถ้าพยายามฟังผมถ้าเสียงหัวเราะไม่ดัง <laughs> ต่างๆนะนะแสดงว่าขึ้นดึกนะขึ้นดึก อ่าก็เมื่อวานนี้ก็สุดยอดนะสุดยอดจริงๆเลยกลุ่มที่เรียนในเรื่องของอบรมในเรื่องของวางดาวพญาวันนี่โอ้โหรับเต็มเต็มสี่ตัวมาเต็มเลยครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะแต่ว่ามันเป็นตัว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 กลับกันอะเพราะว่าเราวางไว้เก้าสามแปดเจ็ดเนี่ยใช่ไหมมันออกอ่าเจ็ดสามแปดเก้า นะไอ้เก้าเอ้ยไม่ใช่อ่าใช่เจ็ดสามแปดเก้าก็ถือว่าโอ้โหตรงล็อกมาเป๊ะสี่ตัวเมื่อวานนี้ถือว่าสุดยอดท่านใดที่เอาไปเล่นแบบไหนก็ได้เป็นแสนเมื่อวานนี้สี่ตัวนี้ได้เป็นแสนนะเมื่อวานนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆแล้วก็เราวางที่กลุ่มกลุ่มที่เรียนวางดาวพญาวันเมื่อวานก็จัดไปเจ็ดแปดตัวเดียวเน้นๆเลยเมื่อวานนี้โอ้โหรับกันแบบ สุดยอดนะวิชาวางดาวพญาวันนี้ถือว่าสุดยอดง่ายได้ตังค์บอกแล้วว่าสูตรนี้ง่ายได้ตังค์ <laughs> ถ้าใครอยากง่ายได้ตังค์เนี่ย ก็ เออเอาไง เอาวันพฤหัสอีกรอบไหมวันพฤหัสวันพฤหัสก็ได้วันพฤหัสอีกรอบนะรอบค่ำๆจะทันหรือว่าไม่ไม่แน่ใจนะ เอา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 ท่านอยากได้ก็ลองแจ้งไปก่อนแล้วกันนะ แจ้งไปก่อนแล้วกันนะ อ่าก็ถือว่าสุดยอดอยู่สุดยอดอยู่เมื่อวานนี้ก็ขอบคุณน้ำใจของคุณลักนะที่เลี้ยงสตาร์บัค <laughs> ห้าแก้ว <laughs> โอ้แกได้สี่ตัวแตกอ่ะ นะสี่ตัวแตกวานนี้ก็เลี้ยงสตาร์บัคห้าแก้วเลยโอ้ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนะครับ ก็นั่นแหละครับเป็นวิชาที่จริงที่ผมคัดจัดสรรมาให้ท่านจริงๆความรวยของท่านคือภารกิจของผม นะแล้วก็ ในวันพฤหัสเนี่ย ผมก็ทำไว้แล้วล่ะพญาวันของอ่ารัฐบาลไทยล่อมสินเนี่ยทำไว้เรียบร้อยแล้วนะทำไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าไอตัวพญาวัน ที่เป็นนานาชาตินี่นะอันนี้ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วนะสุดยอดอยู่แล้วลองแจ้งไปนะแจ้งไปแจ้งไปส่วนท่านใดที่ อ่า สมัครก็เกรงใจอ่ะก็ท่านไม่ต้องไปอะไรก็คือเดี๋ยวผมเรียกเข้าไปนะเรียกเข้าไปส่วนท่านใดที่ไม่เคยสมัครเลยไม่อะไรเลยไม่อะไรเลยเนี่ยนะก็ลองดูนะอ่าการวางดาวพญาวันนี่ถือว่าสุดยอดจริงๆนะสุดยอดจริงๆเลยนะครับอันนี้เราจะรับไม่เยอะนะรับเสริมเข้าไปเสริมเข้าไปหน่อยประมาณสัก อ่าสิบท่านอะรับเสริมเข้าไปสักสิบท่านอะพอนะนะเพราะว่ากลุ่มกลุ่มเนี่ยเขาอยู่ตัวละยี่สิบห้าไงพอยี่สิบห้านี่ถือว่าโอ้โหรับเป๊ะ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 เลยอะแล้วกลุ่มรวยเหนือเมฆเขาก็ยี่สิบห้าอันนั้นก็รวยเป๊ะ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 คุณไอรินแล้วมากลุ่มอ่าดาวพญาวันก็ยี่สิบห้านี่ก็รับเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยและอีกกลุ่มหนึ่งก็คือห้าสิบเอ็ด แต่ได้เอาได้ห้าสิบสองขอไปเข้ากลุ่มนั้นสักห้าสิบสองแล้วกันนะมันจะได้เป๊ะเป๊ะเหมือนกันคือเลขสองห้าห้าสองเลขมหาเศรษฐีอยู่แล้ว <laughs> นะครับเอาตามนั้นเอาวันนี้ก็ ไม่คุยมากนะไม่คุยมากส่วนเรื่องจะเรียนจะอะไรต่างๆนานาเนี่ยท่านก็สามารถที่จะสมัครเรียนได้นะไม่มีปัญหาสมัครเรียนได้ก็คืออย่างที่ว่าเรียนคอร์สใหญ่ท่านก็ได้เรื่องพวกนี้การวางดาวพญาวันการวางดาวอะไรต่างๆนานาเนี่ยท่านได้อยู่แล้วก็เรียนสมัครเรียนคอร์สใหญ่เนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับคือเรียนสามหลักสูตรแปดชุดวิชาเนี่ยท่านได้เรียนครบจบกระบวนความอยู่แล้วไอ้ตรงนี้นะแต่ว่าท่านในที่จะเข้าแบบย่อยๆอ่ะเข้าย่อยๆอย่างเงี้ยเอาเอาเฉพาะดาวพญาวันง่ายได้ตังค์อย่างเงี้ยก็โอเคแจ้งไปนะศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับอ่ะคัมภีร์รวยปีสองห้าหกเจ็ดก็อย่าลืมนะสั่งไปนะครับคัมภีร์รวยปีสองห้าหกเจ็ดสั่งได้เลยศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์เหมือนกันนะครับคัมภีร์รวยนี่ก็สุดยอดคัมภีร์รวยจริงๆนะจัดไปนะไม่ว่ากันอ่ะมาดูวันนี้เลย <laughs> จะไม่พูดว่าอะไรวันนี้นะ วันนี้ก็วันที่สิบสี่ใช่ไหมขอเราไปฮานอยก่อนแล้วกันนะฮานอยฮอยอันสปาดานังแต่วันนี้นี่ผมว่าเลขเขาก็ค่อนข้างที่จะ มันจะมันจะยากอยู่นิดหนึ่งแต่ว่าก็โอเคท่านลองดูนะก็ลองหลายๆ step ดูเพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราผูกดวงและลัคนาเนี่ยอันนี้ของ อ่าของฮานอยของฮานอยอ่านี่เอาไปเอาไปของฮานอยก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาลาวแล้วกันครับไปที่ฮานอยก่อนแล้วกันนะไปฮานอยก่อน เนี่ยไปฮานอยก่อนครับฮานอยก็ยังออกอยู่ที่ราศีพิจิกอยู่นะครับพิจิกก็เหมือนเดิมเลยแหละก็ถอดรหัสออกมานะสามห้าสองสี่แปดเจ็ดนะแล้วก็ลัคนาทวารสังสาอยู่มังกรเหมือนเดิมก็ถอดรหัสออกมาก็เจ็ดหกสี่สามอ่าสองห้านะเอามาเหมือนกันก็คืออ่าเจ็ดสองสี่สามห้าเหมือนเดิมแต่แต่ว่ามันจะเหมือนอยู่ที่สามนะ อันเนี้ยเหมือนอยู่ที่สามแต่เราไปดูแล้ว อาร์ เอส ก็คือสามกับแปดเหมือนกันแล้วก็ เค เอ็น ก็คือสามกับแปดเหมือนกันแล้วก็ เอ อาร์ คือห้ากับแปด สอง ห้า แปด สองเพราะฉะนั้นสังเกตดูแล้วเนี่ยคือสาม สามตัวเนี้ยถ้าเกิดว่ามันเหมือนตัวนี้สามมันจะมาสามอะไรครับถ้ามาสามแปดมันก็เป็นได้นะสามแปดมันก็ย้ำกันแต่ว่าถ้าเอาตัว เอ อาร์ มายิงก็คือมันจะมีแค่สามห้ากับสามสอง หนึ่ง สามห้า หนึ่ง สามสองครับ นะหนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สาม สองแต่ในเนี้ยผมไม่ได้จัดไปนะตรงนั้นนะหนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สาม สองแต่สามห้าจัดแต่สามสองไม่ได้จัดเพราะว่าถ้าเอา เอ อาร์ มายิงอ่ะยิงกับสามที่มันเหมือนกันเนี่ยคือคือก็คือสามห้าสามสอง สามแปดก็เล่นได้นะสามแปดเล่นได้แต่ทีนี้ก็สามห้าสามสองนะสามห้าสามสองผมก็จัดไว้ประมาณนั้นแต่ว่าสามห้าสามสองนี่คือผมพูดนะท่านต้องจำไว้หน่อยนะแต่ว่าในนี้มีสามห้าสามสองไม่ได้วางนะอันนี้คือเหมือดสามไงมันเหมือดสามเพราะว่านี่ก็สามไอก็สามไงถูกไหมล่ะไอก็สามอยู่แล้วแล้วก็อ่าเคเอ็นก็สามแต่ลัคนาวันหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ท่านก็ จัดไปหนึ่งสามห้าใช่ไหมหนึ่งสามห้าหนึ่งสามสองเนี่ย เพราะลัคนาวันชอบมาหลักร้อยอยู่แล้วนะลัคนาวันชอบมาหลักร้อยอยู่แล้วนะอันนี้หลักการเลยง่ายๆเลยแต่เมื่อวานนี้อ่าแปดลัคนาวันเข้ามานะเพราะนั้นก็คือหนึ่งสามห้าหนึ่งสามสอง สามแปดกันไว้หน่อยนะครับเพราะว่าถ้าสามแปดนี้ถ้ามันมามาคู่กันเนี่ยแล้วไอก็มาคู่กันอาเคเวนก็มาคู่กันอย่างเงี้ยนะก็ก็กันไว้นะอันนี้คือของฮานอยฮอยอันสปาดานังนะผมจะพูดแค่นี้นะท่านก็ดูดูแล้วก็ไปวิเคราะห์เองด้วยนะวิเคราะห์เองนะอย่าฟังผมอย่างเดียวนะท่านเรียนไปแล้วก็ต้องลองวิเคราะห์ด้วยแล้วก็ไปดูว่าที่ท่านเรียนไปแล้วเนี่ย วางดาวพญาวันน่ะมันไปตรงตรงไหนมีตรงไหมระหว่างสามสอง สามแปด สามห้าเนี่ยมีตรงไหมถ้าตรงก็อัดอย่างเมื่อวานนี้ผมบอกแล้วมันตรงอันไหนอัดตรงนั้นเจ็ดแปดให้อัดเลยท่านที่อบรมไปรู้นะท่านที่อบรมไปรู้เมื่อวานเนี่ยโหอัดเต็มเต็มเลยอันนี้ต้องก็ไปต้องไปดูนะต้องไปดูส่วนท่านใดที่ยังไม่มีดูก็อยากดูก็ศูนย์ หก สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ <laughs> นะว่าที่ผมวิเคราะห์ตรงนี้มันมันไปมันไปเข้าตรงไหนเรื่องของพญาวันนะวางดาวพญาวันมันตรงกันหรือเปล่ามีตรงสักอันไหมล่ะถ้ามีตรงก็อัดจัดหนัก <laughs> ว่านี้มีท่านบอกแล้วโอ้ได้ตั้งร้อยหนึ่งนะเจ็ดแปดได้ตั้งร้อยหนึ่งนะโอ้ยธรรมดาแล้วแล้วก็ เก้าสามอ่าแปดเจ็ดจะไปเล่นอะไรอ่ะเล่นยี่สิบสี่ประตูใช่ไหมยี่สิบสี่ประตูก็รับเต็มเต็มอยู่เหมือนกันนะรับเต็มเต็มอ่ะเป็นหมื่นนะนะรับเต็มเต็มเลยเป็นหมื่นเหมือนกันนะอ่ะก็ท่านก็ดูอันนี้สายหวานนะสายหวานก็ไม่มีปัญหาอะไรสายหวานนั่นก็หวานไปตามนี้นะของฮานอยอันสปาดานังนะฮานอยอันสปาดานังเนี่ยก็ก็ผมอ่ารอบดึกหน่อยก็จัดไปตามนี้เลยอันนี้คือตามดาวเลยนะหกแปด หกสาม เก้าแปด เก้าสามนี่คือจัดไปตามดาวเพราะจริงมันชนสามกับแปดอยู่แล้วไงผมก็เลยเอามุมตัวที่มันเป็นอ่าตัวอ่าเขาเรียกว่าตัวที่เป็น แอล โอ ดี นะ แอล โอ ดี คือมีเก้ากับหกนะ แอล โอ ดี มีเก้ากับหกแล้วก็แล้วก็สี่ด้วยเก้าหกเน้นเก้าหกเพราะมันมีเก้ากับหกผมก็เลยเอาเอาเอาสามเก้ากับแปดเก้าเนี่ยมายิงกันในในลักษณะแบบนี้นะ ในลักษณะแบบนี้แต่ไอ้เมื่อกี้ที่ผมไปวางสามห้าสามสองคือยิงกับ เอ อาร์ นะถ้าท่านยิงตัวเนี้ยคือสมมติว่าท่านไปเอามุมอ่ามุมอ่าเขาเรียกว่าอ่า แอล ดี ใช่ไหมสามเก้าอย่างเงี้ย หรือว่าแปดเก้าอย่างเงี้ยอ่าถ้าถ้าสามเก้าเนี่ยมันก็จะไม่มีห้ากับแปดท่านก็ต้องควรเอาห้าสองแปดเนี่ยมายิงใส่ข้างหน้าไปท่านก็จะได้สามตัวไงอันนี้วิธีการเพราะฉะนั้นผมบอกว่าถ้าท่านเรียนท่านอบรมอ่ะมันจะมีวิธีการนะแต่ถ้าผมพูดมันก็จะพูดได้ไม่หมดทุกตัวนะพูดได้หมดทุกตัวแต่ว่าในนี้ประมาณว่าเก้าสาม เก้าแปดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเก้าสาม เก้าแปดมันก็หายอ่าถ้าเก้าแปดเนี่ยมันไม่หาย เอ อาร์ ไม่หายพอ เอ อาร์ ไม่หายปุ๊บท่านก็เอาตัวอ่าลัคนาวันมายิงข้างหน้าคือหนึ่งเก้าแปดอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีวิธีการของเขาอยู่อย่างเงี้ยที่ผมวางไว้นี่แหละครับท่านก็แคปไปดูนะอ้าวแคปไปดูนะแคปไปดูอันนี้ของฮานอยออนสปาดานังนะครับนะแล้วก็ไปเช็คกับการวางดาว พญาวันด้วยนะอ้าวลาวครับอันนี้ลาวผมให้ดูสูตรก่อนนะสูตรลาวนี่ก็สุดยอดนะคราวที่แล้วก็ถือว่าสุดยอดครับเนี่ยสูตรลาวท่านดูให้ดีเถอะคราวที่แล้วออกตรงเนี้ยเลยอ่าคราวแล้วนี่ออกตรงนี้เลยนะเนี่ยอ่าคราวแล้วเนี่ยออกเป๊ะๆเลยเจ็ดแปดอ่ะ เจ็ดแปดสองเจ็ดเจ็ดแปดคราวแล้วออกตรงนี้นะครับถือว่าใช้ได้นะสูตรนี้ถือว่าใช้ได้ตั้งแต่แคปไปดูนะอ้าวสูตรนะครับส่วนในเรื่องของดวงดาวเราก็ดูดวงดาวครับดวงดาวของลาวนะอันนี้ของลาวนะไม่ใช่ของฮานอยนะครับอ่าลบตรงนี้ออกไปผมไม่ได้เอาธงเขาออกนะครับ ลืมไปไม่ได้เอาธงออกอันนี้ของลาวนะครับอันนี้ของลาวไม่ใช่ของฮานอยนะเอาเอาธงออกไปก่อนครับนะเอาธงไปก่อน อันนี้ของลาวดูตรงนี้มันมีธงลาวใช่ไหมเนี่ยอันนี้ธงลาว นะนี่ธงลาวเอาเดี๋ยวผมเอาธงมาใส่หน่อยแล้วกันนะท่านจะได้ไม่งงบางที บางทีไม่ได้เอามาแล้วงง ผมก็ รีบทำไงพอรีบทำรีบดึกอ่าก็ง่วงด้วยส่วนหนึ่งก็รีบทำรีบดึกไงเพราะว่ามันมีภารกิจ ก็เลยขึ้นดึกให้ท่านหน่อยนะอ่ะนี่ลาวนะครับนี่ลาวนะอ่านี่ลาวนี่ลาวใส่ลาวให้ท่านไว้ก่อนนะครับอ้าวใส่ธงลาวไว้ให้หน่อยนะครับ จะได้รู้เป็นลาวอ่ะนี่ลาว <laughs> พี่น้องชาวลาวเราเด้อจะเต็มโลด <laughs> จะเต็มโลดเด้อพี่น้องชาวลาวเฮา จะเต็มโลดเต็มโลด <laughs> ใส่เต็มที่คราวที่แล้วก็เจ็ดแปดเต็มที่นะคราวที่แล้วเนี่ยพี่น้องชาวลาวนี่โอ้ยยิ้มรับทรัพย์นับเงินล้านกันจังเลยอ้าว กลับมาดูวันลาวของเรานะลาวนี่ลัคนาจะไปอยู่ที่ราศีธนูนะ นะลัคนาราศีธนูก็ถอดรหัสออกมาก็ราศีธนูก็ห้าสามหนึ่งหกเจ็ดใช่ไหมแล้วก็ลัคนาทวารสังสไปอยู่ที่กรกฎนะสองสามห้าหกสี่นะเอามาเหมือนกันก็หกสามห้าจะมาหกสามห้านี่ไหมล่ะเหมือนกันอยู่ที่สามเหมือนเดิมนะ ก็เหมือนกันอยู่ที่สามเหมือนเดิมลาวก็เหมือนอยู่ที่สามฮานอยก็เหมือนอยู่ที่สามเพราะฉะนั้นถ้าทำไม่มาฮานอยก็ต้องมาลาวนะต้องตามให้ได้ถึงที่สุดอ่ะสามทีนี้บังเอิญว่าสามมันก็มาเหมือนกันอยู่ที่สามตรงนี้ เอ อาร์ ของลาวเนี่ย เอ อาร์ ของลาวนี่ไม่มันไม่ใช่ห้าแปดอ่ะ เอ อาร์ ของลาวนี่หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ หนึ่ง สี่ศูนย์นะ เอ อาร์ ของเราเนี่ยครับเพราะคนละราศีไง ถ้าถ้าถ้าในจุดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสามมันเหมือนอย่างนี้ปุ๊บท่านก็จับแค่เนี้ยสามหนึ่งสามสี่สามศูนย์ใช่ไหมสามหนึ่งสามสี่สามศูนย์คือ เอ อาร์ ไง เอ อาร์ นี่มันเป็นมุมที่มาอยู่แล้วไงก็มีสามหนึ่งสามสี่สามศูนย์เพราะว่ายังไงสามมันเหมือนกันตรงนี้อยู่แล้วไง นะถ้าเกิดว่าสามตรงนี้มันไปยิงกับตัวอื่นนะก็มีสามหนึ่งสามสี่สามศูนย์นี่แหละครับเพราะเป็น เอ อาร์ ด้วยแล้วเป็น แอล โอ ดี ด้วยหนึ่งสี่ศูนย์นี่ต้องเป็นทั้งเป็นทั้ง เอ อาร์ แล้วก็เป็นทั้ง แอล โอ ดี ด้วยนะลาวนะอันนี้ของลาวนะครับผมก็เลยมาจับว่าสามห้าสามหนึ่งสามสี่ นะสามห้านี่ก็คือ การไว้หน่อยนิดหนึ่งเพราะมุม ที จี ไงนะมุม ที จี มันจะมีห้าแปดสองเก้า ห้าแปดสองเก้า เก้านี่ถือว่าเป็นอ่าเก้านี่ถือว่าเป็นทับลัคนาวันหนึ่งนี่มันเป็นลัคนาวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ท่านก็อ่าก็เล่นสามสี่ใช่ไหมสามสี่ก็หนึ่งสามสี่อ่าอย่างเงี้ยหนึ่งสามสี่ถ้าหนึ่งสามสี่มันจะมาคู่กันเป็นหนึ่งกับสี่อ่ะ นะก็ลองยิงดูก็หนึ่งแปดสามสี่จัดไปเลยสี่ตัวก็ผมก็มาวางไว้สามห้าสามหนึ่งสามสี่นะฮะสามห้าสามหนึ่งสามสี่ก็เน้นส่วนที่สามเพราะมันเหมือนอยู่ที่สามไง นะมันเหมือนอยู่ที่สามเราก็เน้นไปที่สามแล้วกันเหมือนอยู่ที่สามเราก็เน้นไปที่สามก็จัดไปสามหนึ่งสามสี่สามศูนย์ถ้าเอาลัคนาวันมายิงก็คือสามหนึ่งใช่ไหมล่ะก็นี่ก็จัดไปสามหนึ่งนะอันนี้ของเรานะของเรานะครับแต่ว่ากลัวว่ามันแยกสาขากันไปไงลาวเนี่ยมันไม่จบไงพอมันออกแล้วมันมาฆ่ากันอีกทีอย่างเงี้ยมันแยกวงก็เรียกแยกวงวงสลาย <laughs> มันเป็นอย่างนั้นอ่าสายวานก็ไม่มีปัญหานะครับอ่าสายหวานอันนี้ก็เหมือนเดิมแหละผมก็ทำให้ท่านไปเป็นแผ่นไปวิเคราะห์ไปนะครับก็จัดมาประมาณนี้อ่าก็คล้ายๆกับอ่า อ่ามันก็คล้ายๆกันนะเราเน้นแปดเน้นเก้านะก็ลองดูนะเก้าสามเก้าแปดหกสามหกแปดอันนี้เอาของฮานอยมายิงกับของลาวด้วยก็ได้ถ้าไม่ออกฮานอยก็ต้องมาออกลาวแต่ถ้าเกิดว่ามันออกฮานอยไปแล้วในกลุ่มนี้มันก็เราก็มาจัดกลุ่มนี้กลุ่มกลุ่มนี้คือสามห้าสามหนึ่งสามสี่นะอยู่ประมาณนี้นะของเรานะอ้าวอันนี้ก็ให้ท่านได้ไปวิเคราะห์กันให้อ่าได้เข้าใจนะได้ไปวิเคราะห์กันได้มองดาวให้ออกนะมองดาวให้ออกเอาตัวใหญ่ๆหน่อยท่านจะได้เอาไปวิเคราะห์ได้นะแต่แต่ตรงเนี้ยสามห้าสามหนึ่งสามสี่กับตรงเนี้ยทำไมอาจารย์วางอ่าไม่เหมือนกันก็คือไอ้ตรงเนี้ยผมก็เลยเอาของฮานอยมาไงเอาของฮานอยมา ไอ้ตรงเนี้ยผมก็เอาเอาของฮานอยมาเพราะว่าเอาของฮานอยมาเลยยกของฮานอยมาเลยเก้าสามเก้าแปดหกสามหกแปดเนี่ยเพราะว่าแปดกับสามมันเหมือนกันอยู่แล้วแต่มันเหมือนอยู่ที่สามตัวเดียวพอเหมือนอยู่ที่สามตัวเดียวถ้ากลุ่มนี้มาผมก็เลยจัดตัวนี้ไปก็น้อยหน่อยสามห้านะสามสี่สามหนึ่งก็จัดอยู่ที่สามเหมือนสามนะแต่ถ้ามันมาตามสูตรมันก็ก็ยิงตามนี้โดยที่เอาเลขอ่าอ่าเลข อ่าเลขไอตัวมุมทีจีมายิงใส่นะคือเก้า เก้า เก้ากับหกนะมุมทีจีนะอันนี้มาตามนี้นะอ้าวอันนี้ของเรานะทำใหญ่ๆท่านไปสายหวานก็หวานไปตามนั้นอ้าวท่านจะได้เห็นในนี้ของเราครับผมแคบไปนะอันนี้ของเราอันนี้สูตรลาวนะแคบไปดูแคบไปดูครับไปดูนะครับอันนี้สูตรลาวอันนี้ของฮานอยฮอันตปาดานังใช่ไหมฮานอยอันตปาดานังก็ไม่มีปัญหาก็ตามสูตรนี้เลยนะครับอ้าว นะก็ตามนี้ครับอ่ะขอบคุณทุกท่านนะขอบคุณที่เลี้ยงสตาร์บัคแก้วใหญ่นะครับคุณคุณรักนะขอบคุณมากๆเลยก็ยังไงก็ตามวันนี้ก็ถือว่า อ่าท่านก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะเลขอย่างหนึ่งก็คือ <laughs> วันนี้มันรีบๆไงเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องท่านก็ต้องเรียนรู้ไปแล้วท่านวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองด้วยนะ <laughs> อย่าฟังผมอย่างเดียวนะ <laughs> อย่าฟังผมอย่างเดียวเพราะเราฟังไปด้วยวิเคราะห์ไปด้วยแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยแล้วก็เอาไปดูว่ามันตรงกับ การวางดาวพญาวันยังไงบ้างถ้ามันตรงตรงไหนท่านก็จับตรงนั้นผมว่าได้แน่นอนนะครับเอาขอบคุณทุกท่านที่มีน้ำใจขอบคุณทุกท่านที่สมัครอบรมขอบคุณทุกท่านที่สมัครเรียนนะครับขอบคุณทุกท่านที่สั่งหนังสือแล้วก็สั่งเรื่อยๆแล้วก็อย่าลืมนะครับนี่ช่อง AHi Channel เป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจรงโชคเบญจโลกธาตุเอามาพูดคุยท่านเอามาอัปเดตในเรื่องของตำแหน่งดวงดาวที่จะมาให้คุณให้โชคให้ลาภของท่านในทุกวันเลยนะ เป็นทุกวันเลยถ้าเป็นไปได้จะมาพามาอาพยายามมาทุกวันเพราะฉะนั้นท่านตามไว้มีโชคมีลาภแน่นอนนะตามไว้ได้ล้านนะครับก็กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมนะกด ซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์ไปให้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านยิ้มรับทรัพย์นับเงินล้านกันทุกคนสวัสดีครับ